สวัสดีค่ะ ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งป๋าทำความสะอาดโรงซ่อมรถซ่อมลาแกเด้อค่ะ ปกติแล้วคนฟินเนี่ย เขามีโรงซ่อมรถซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือ การทำงานของเขาก็เหมือนอุปกรณ์ก่อสร้างของเขานะ บ่ว่าอีเป็น ซ่อมรถแทรกเตอร์รถไถโรงไม้โรงเหล็กโรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าบ่มีนี่ลำบากค่ะเพราะอย่างที่ คนที่ประเทศฟินแลนด์น่ะ ไปจ้างเขาเฮ็ดไป จ้างเขาซ่อมเขาเสริมนี่มันแพงค่ะ แล้วก็ต้องมีโรงเป็นของตัวเองพร้อม เช่น มีโรงไม้ มีโรงเหล็ก มีโรงซ่อมรถ คืออุปกรณ์ก่อสร้างนะ เหมือนบ้านเฮานั่นนะ เหมือนคู่มือการทำงาน ของช่างนะทั้งหลายนะคะ ต้องมี ทุกแล้วก็ทุกคนก็ต้องเป็นเองพร้อม ซ่อมเองเป็นเองพร้อม บ่งั้นก็แพงค่ะ แพงบ่พอยังหาที่ซ่อมยากนะคะ ต้องเข้าเป็น อย่างก็เป็น service เป็นหน่วย เป็นร้านค้าที่รับซ่อมรับอย่างทั่วไปนะคะ เหมือนบ้านเฮานั่นน่ะ นี่มาถึงสะพานแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายแม่น้ำให้เบิ่งหน่อยนึงเดี๋ยวค่ะ ว่าน้ำหลายปานใด มื้อนี้วันที่ 25 นะคะ 25 เมษายน 2566 เด้อค่ะ นี่มาถึงแม่น้ำแล้วถึงสะพานแล้ว นี่น้ำหลายแล้วเป็นสีดำทะมึนเลยค่ะ สีน้ำตาลเลย ถามว่าป๋าว่าเป็นหยังน้ำจะเป็นสีดำ เราว่าน้ำเป็นสีดำเพราะว่า ในบนทะเลสาบอะหิมะมัน หลายแม่นบ่คะสะสมอยู่ในหั้นน้ำก็ละ พอน้ำละลายขึ้นมาก็น้ำ ขี้ตมขี้โคลนเศษไม้เศษไร่มันอีเป็นสีนี้ค่ะ นี่รถส่งนมมาค่ะ ให้เบิ่งรถส่งขนนมเด้อค่ะ ข้ามสะพานไปแล้วค่ะนะ เบิ่งน้ำวนจักหน่อยค่ะนะ นี่ค่ะทางด้านหลังสะพาน นู่นค่ะ โรงซ่อมรถป๋าโรงอุปกรณ์ก่อสร้างป๋านะคะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้เป็นที่ปิ้งย่างค่ะ ของหมู่บ้านค่ะ ผู้ใดอยากมาปิ้งมาย่างก็ได้ แต่ก็ต้องซอยกันทำความสะอาดนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาด ให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนอีไปกลับบ้านกลับซ่องนะ แต่เขาอนุญาตให้มาใช้สถานนี้ส่วนรวมค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณสนามเด็กเล่นเด็กน้อยเด้อค่ะนะ นี่เป็นของ อันอย่างก็ เนอร์เซอรี่ค่ะ อันนี้เป็นลานสเก็ต น้ำแข็งของเด็กน้อยในหมู่บ้านเด้อค่ะนี่ ลานสเก็ตน้ำแข็งเดี๋ยวพาเข้าไปย่างไปเบิ่งค่ะ เป็นแบบไหนค่ะ เด็กน้อยคนแก่คนเฒ่าอยู่ฟินแลนด์นี่มีความสุข เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่ค่ะ อีไปใดมาใดเขาก็ไปกับพ่อกับแม่พ่อแม่พาไปค่ะ ส่วนมากก็อีไปวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดขัตฤกษ์อย่างนี้ วันสำคัญแต่ส่วนมากอีอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่บ้านกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ลานสเก็ต นี่ค่ะลานสเก็ตน้ำแข็ง ในหมู่บ้านเด้อค่ะ ตอนนี้ยังบ่มีเด็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นที่สีฟ้าๆนั่นก็เป็นที่ทิ้งขยะค่ะ พวกเหล็กค่ะ พวกเหล็กพวกอุปกรณ์เหล็กต่างๆนะคะ เขามาทิ้งตรงนี้แล้วก็มีบริษัทมารับไปค่ะ บ้านก็อยู่เป็นหย่อมๆแบบนี้นะคะ หลังน้อยหลังใหญ่แล้วแต่ฐานะค่ะ คือกับบ้านเฮานั่นแหละมื้อนี้อากาศท้องฟ้าเปิดค่ะ นู่นเบิ่งเบิ่งค่ะท้องฟ้านู่น แต่มีเมฆลอยเต็มเด้อค่ะ เมฆที่เห็นนั้นเป็นหิมะหมดเด้อค่ะนะรอวันอีตกลงมาเด้อค่ะนะคือถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นบ่ติดลบเนี่ย เมฆเขาก็อีแตกกระจายแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลายละลอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นขึ้นก็บ่ตกลงมาเป็นหิมะค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิกดต่ำลงมานี่ก็อีตกค่ะ เข้าใจนะคะบ่ได้เก่งทางพยากรณ์อากาศนะคะ เข้าใจว่าพอชั้นดินเฮาแม่นบ่มันอบอุ่นขึ้นชั้นบรรยากาศมันก็ลอยตัวขึ้นสูงแม่นบ่คะเข้าใจถูกบ่คะแบบนั้นนะ มันก็เลยเมฆก็เลยแตกกระจายแล้วก็ลอยขึ้นสูงบ่ตกลงมาต่ำค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิมันต่ำลงพื้นดินมันเกิดความชื้นความเย็นมันก็อีเฮ็ดให้ความกดอากาศต่ำแล้วก็ตกลงมาเป็นหิมะแม่นบ่คะเว้าถูกบ่คะแบบนั้นนะนี่ค่ะ อันนี้เป็นอันหยังเขาเอิ้นหยังก็เดี๋ยวหม้อแปลงไฟฟ้าติพูนค่ะ เด็ดไปเบิ่งป่าเฮ็ดหยังเราซ่อมรถเองเป็นทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็รับจ้างพร้อม แล้วก็ของลูกของหลาน เนี่ย โรงงาน เป็นโรงงานใหญ่ค่ะ โรงซ่อมใหญ่ค่ะเนี่ยส่วนรวมค่ะเนี่ย ของ ส่วนรวมก็รวมกับลูกกับหลานของพี่น้องเขานี่นะเฮ็ดกันเองค่ะ เห็นบ่พอละลายแล้วก็ เปื้อนเปิดต้องใส่บูทนะคะนี่ฟินแลนด์ก็มีบูทเด้อค่ะนี่ มาถึงก็เห็นรถคู่ใจป่าจอดอยู่นี่เด้อค่ะ อันรถคันสีแดงนั่นให้พังค่ะ นี่เอสโกค่ะ Päivää.
Päivää.
Oo, onko nälkä?
On.
<laughs> Minä haken jotain.
Okei.
Näytä.
Ei nyt.
Ei ole kahvi.
Oo, ei kuole. Jos on, onko vettä?
On Kokkola.
Okei.
Leipä.
Okei.
Pitää sanoa kiitos.
Kiitos.
Kunai.
Kunai. Mitä
Kokkola.
Okei, riittää.
มาเบิ่งค่ะเนี่ยจักมันหยังต่อมันหยังกระดอกกระเดียคือพอ สะอาดบ่ได้อยู่บ้าน ครอบครัวพี่ญาติพี่น้องมาซ่อมรถซ่อมดาหกสกปรกมาเพิ่นเลยมาทำความสะอาด จักอันหยังต่ออันหยังพอ แซ่บบ่ leipä.
Saat lailaa.
Onko riittää?
Riittää.
<laughs> Onko nälkä? <laughs> Aika myöhemmin.
On 12.
นี่นะคะ ต้องมาเมียนมาเก็บเด้อค่ะนี่
Ei saa näyttää Rade, tämä on
นี่ค่ะ ค่ะ ป่าเปิดเครื่องไอ ทำความอุ่นให้เนี่ย ฤดูร้อนก็อีเปลี่ยน เป็นของฤดูร้อนค่ะฤดูหนาวก็อีเปลี่ยนเป็นของฤดูหนาวค่ะแต่นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้นะเนี่ยอันนี้ของฤดูหนาวค่ะเนี่ยบอกให้ลื่นนะคะนี่ Mitä sinä teen?
Minä teen välipöytä.
บริเตเปิด ตอนนี้ coming. โอเค kiitoksia.
Bye bye.
Bye bye.
Minä tulen myöhemmin.
โอเค Ole hyvä. หินดินทรายก็ต้องซื้อมากองไว้ใช้ค่ะเพื่ออีไซก็ตักใช้ได้เลยนี่ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะคะ วัฒนธรรมประเพณีของคนฟินแลนด์เป็นยังไง อาศัยแล้วก็อยู่กันยังไง แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ มีอะไรบ้างน่าสนใจ เดี๋ยวจะมาพยายามถ่ายทำให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ